โบราณกล่าวเอาไว้ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะหมอ ขอพาทุกท่านไปพบกับการโชว์ลีลาป้อสาวของเจ้าไก่ฟ้าสีทอง Golden Pheasant ว่ากันว่าไก่ฟ้าสีทองมีเชื้อสายมาจากนก phoenix ในตำนาน สำหรับพ่อไก่ตัวนี้เป็น Yellow Pheasant ซึ่งมีสีทอง ดูแผงคอราวกับฟาโรห์สีของเราเท่ซะขนาดนี้เสียด้วย
ฉันคงหล่อสู้เธอไม่ได้สินะ
ตามปกติแล้วไก่ฟ้าสีทองจะมีห้าสี แต่เจ้าตัวนี้มีสีแปลกกว่าตัวอื่น ส่วนตัวเมียจะมีสีสันไม่สวยงามเท่าตัวผู้ ดูลีลาการป้อสาว การโชว์แผงคอ เส้นผมบนหัวของเจ้าไก่ฟ้าสีทองบางคนก็ล้อเลียนกับทรงผมของโดนัลด์ทรัมป์ ใครอยากชมไก่ตัวเป็นๆไปชมได้ที่ร้าน Say Hay Cafe Cuisine พุทธมณฑลสายเจ็ดครับ